ปราโมทย์ภู่เหมาครับจบจากคณะจิตรกรรมประติมากรรมภาพพิมพ์ มหาลัยศิลปากรครับเป็นศิลปินอิสระไม่ได้ทำงานประจำอะไรส่วนมากงานที่ถนัดก็จะเป็นแนวศิลปะไทยแต่ว่างานสากลอะไรก็จะมีบ้างงานส่วนมากเนี่ยก็จะไม่ได้เป็นรูปแบบที่เป็นกรอบแล้วไปติดตามบ้างส่วนมากจะเป็นงานที่อยู่ตามวัดบ้างตามสถานที่ที่เป็นสาธารณะอะไรประมาณนี้ มีชื่อว่าพระราชาผู้ทรงธรรมกิจกรรมทางศาสนาที่รัชกาลที่เก้าเนี่ยได้ปฏิบัติคือพระองค์ท่านสนับสนุนทุกศาสนา เรื่องราวก็จะเป็นอย่างที่เห็นตั้งแต่เรื่องพิธีที่อยู่ในโบสถ์วัดพระแก้วเราก็จะบอกไว้ว่าด้านบนเนี่ยก็จะเป็นวัดพระศรีรัตนศาสดารามแล้วก็ข้างล่างเนี่ยก็เป็นกิจกรรมภายในตอนพระองค์ทรงผนวชเป็นโบราณราชประเพณีครับกษัตริย์ทุกพระองค์ต้องเปลี่ยนเครื่องทรงทุกพระมหากษัตริย์ต้องผ่านพิธีนี้ในวัดพระแก้วตรงที่เป็นเส้นสินเธาและเป็นบุษบกที่พระแก้วประดิษฐานอยู่นั้นแสดงในหลวงรัชกาลที่เก้ากำลังเปลี่ยนเครื่องทรงแล้วก็จะให้เห็นภายในว่ามีพระประจำรัชกาลที่ประดิษฐานอยู่ด้วยในบริเวณบุษบกคือโบราณราชประเพณีเนี่ยกษัตริย์ก็นิยมสร้างพระประจำพระองค์อะไรครับ ประทับใจตรงขนาดของงานเนี่ยก็ไม่เคยทำใหญ่ขนาดนี้มาก่อนแล้วก็เรื่องราวที่เราเคยทำมาบ้างแล้วเกี่ยวกับในหลวงรัชกาลที่เก้าเนี่ยก็มีหลายที่แล้วก็พอมาเจอโจทย์นี้ก็เหนื่อยแต่ว่ามีความสุข <laughs> แล้วก็คิดว่าไม่น่ามีคนอื่นที่ทำใหญ่ขนาดนี้นะหมายความว่าทำบนพื้นรักแบบโบราณแล้วมีพื้นที่ที่ไม่มีรอยต่อซึ่งเรื่องราวที่ลื่นไหลไปตั้งแต่ต้นแล้วก็จบคิดว่าน่าจะใหญ่ ที่สุด ก่อนอื่นคือดูด้วยตา <laughs> เพราะว่ากว่าจะลุล่วงสำเร็จมาก็ต้องใช้ความอุตสาหะความอดทนความรักในงานที่เราจะทำแล้วก็ไม่ใช่ผมคนเดียวคือทั้งผู้ช่วยทั้งทีมงานก็ต้องมีนิสัยมีความรักในงานที่ทำด้วยถึงจะเกิดงานอันนี้ขึ้นได้ก็ดีใจได้รับโอกาสนี้